ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เนเน่สาวไทยในรายการจีนเข้ารอบได้ไปต่อกวาดคะแนนกว่า สี่สิบห้า ล้านโหวต เปิดตัวให้ได้รู้จักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเนเน่พรณพันธ์ชื่อภาษาจีน เจิ้งหน่ายชิน สาวไทยมากความสามารถเพียงหนึ่งเดียวที่ได้เข้าประกวดเฟ้นหา เจ็ด ไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปในในรายการวาไรตี้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีของ Tencent Video ที่เพิ่งเปิดซีซั่น สาม ออกอากาศทาง วี ที วี หลังจากที่สาวเนเน่ได้เปิดตัวก็สามารถพิชิตใจกรรมการแถมยังตกแฟนคลับได้ทั่วทั้งเอเชียอีกด้วย ล่าสุดทางรายการได้มีประกาศผลเด็กฝึกที่ผ่านเข้ารอบ ห้าสิบห้า คนสุดท้ายจากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง คน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจากจบการโชว์ battle รอบแรก ซึ่งสาวเนเน่ก็ผ่านเข้ารอบ ห้าสิบห้า คนสุดท้าย ติดอันดับที่ สาม กวาดคะแนนโหวตกว่า สี่สิบห้า ล้านโหวต ขณะที่เนเน่เป็นเด็กฝึกคนแรกที่มีคลิปวิดีโอโฟกัสแคมบน YouTube อย่างเพลงประจำรายการ You Are Everything to Me ที่ยอดวิวเกิน หนึ่ง ล้านวิวอีกด้วย